เดือน
เอากับตะออนเอาไว้คนละเครื่องจ้า
8 วิญญาณพ่อวิญญาณแม่ได้มา
เออเลยว่าให้เขาขาดต้นมา
ขอสลัดได้แม่รับมือ
สิน้ำเจ้าส่วนบุญคำเอ๋ย
เอาโลดเพิ่นเลยว่าจั่งซี้แม่นเด้อเนาะป้าหนู
ขอสลัด
เอาขาดต้นเจ้าเอามาไข่โลด
เห็น
กับอีไอ้นั่น
ก็ว่าจั่งซี้เด้อข่อยบ่เฮ็ดดอกปีหน้าข่อยเฮ็ดบ่ไหวส่ำนี้ข่อยก็สังขารปวดเอวพอแฮงแล้ว
แทน คน เขามาสักอนิจจาคำเอ๋ย เขามาบังสกุลหาส่งกุศลนั้นหลายเจ้า
บ่แม่นเอาเสียมเด้ออัดน้ำนาบ่แม่นธรรมดาเด้อบัดนี้
บาดมาตัวนี้นะ พ่อกับแม่ได้มา
กูก็ว่าทุกข์เบิดปีนะ
เฝ้า
น้าตรงนี้มันเฮ็ดยาก
แม่น
อยู่กับแพงแต่โสตู
น้ำหลายก่อน แม่หัวใส่
ก่อนคำเอ๋
กูก็ว่ากูอัดดีอยู่
ก็แม่นนายอีสุกน่ะ
ย
อือ
นายอีสุกหาไปผิด
ลูกมาทาง
มาหาตะแปะเลาะ อันนี้ไปซุมื้อเด้น่ะ
ลูกของตัวนั้นบ่หูบ่นอลาพ่อแม่
ขึ้นมาขี้ดินแห่จ้ะ
ค่ะบ่คือเรา
คอย
ไทยเฮ็ดหยังครับ
ค่อย ถ่ายลงคลิป
ดำๆนี่ไทยเฮ็ดหยัง
ว่าพ่อแม่คอยแต่กินข้าวแจกนั่นบ่นอลูก มีแต่ยังเยี่ยมย้อย พ่อกับแม่นั้นหิวโหยลูกเอ้ยเอ้ย ค้างอ้อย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 ส่องแต่ทางให้เขาเอ
ทำใจค่ะ โอ้ยเดี๋ยวๆปะหนู
หังปะเนนอทอเขาสิจาเอินถึงเมื่อ
ผมใส่
ทำใส่
เขา
ผมใส่ขนมค่ะ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ต้องเจออยู่ตีน
วันเส้นไหนมาสู่มือวิญญาณแก้วพ่อแม่เฮา วิญญาณพันมีลูกต้องวัน อ่อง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 
เอาวัน
เอากะวันเฮ็ดหยัง
มันเละ
โอ้ย
อุ้ยบางโพด
มาบัดนี้วิญญาณเพิ่นมีลูกเต้าเข้ามาสักบังสกุลนอเท่า พันละนอไปเลยขึ้นสู่เมืองสวรรค์ฟ้า ลูกว่าดีคือข้าง มาสินใดไปแรงปอดเท่าเอ้
บ่ได้
ย
โอ้ย เห็นแต่ลูกเพิ่นเนาะเฒ่าเอ้ย ลูกเฮาอยู่ไส
ที่สรุปเห็นเสน่ห์กู
เขาจังที่เอ้ย
ลูกเขาอยู่ใส่เขา
บาดมาลูกของเฮาวัดกะบอกหูเขาทั้งพระเจ้าบ่นั่งฟัง เสพเศร้าปีแต่อยู่ยังพากันนั่งคอยกุศล เอ้ย
แค่นี้เอว
โอ้
มันคั้นให้แล้วเด้อ คันได้แล้ว
บุญเฮาทำแต่เป็นคนกะรอกินนั้นหมดแล้ว เหลือแต่กองกุศลแก้ว ลูกของเฮาแจกเข้าส่ง
บุญกฐินนี่มีเงินเฮ็ดนี่บ่ ถึงทันเพิ่น
นี่เอหยังลูกหลายคนตาย
บ่เคยไปวัดจักเทื่อเด้ ม่วนดีวัด
<laughs>
อิ่ม อิ่มเนี่ย ถ้าเฮาได้เฮ็ดบุญแล้วเนาะ ใจเฮาอิ่ม
แม่น
อิ่มบุญ เพราะว่าก็สิมีเงินค่าเฮ็ดอยู่
ทุกปียังว่า
หามา
คนละ 400 500
หาเงินมันใครได้
หารกันน่ะเนาะ
หาเงินมันๆ เลย ถ้าคนเฮ็ดเที่ยวอีก
ผู้นั้นซอย ผู้นั้นซอยกัน ผู้นี้ซอยกัน